เอ็งต้องเอ็งอัดคลิปไหม
สวัสดีครับพบกับเกมโจรนะครับ
เกมโจรเก็บ เป็นนักเก็บเออเก็บเหรียญนะครับเขา
วันนี้ผมเป็นตัวใหม่นะครับ
เขาได้ เขาซื้อมาเอง
ตำรวจ ขอบคุณนะ ผมโดนจับแล้วนะ
เยอะ วันนี้ ต้องชนะให้ได้นะครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่โดน เออพลังนะ รอก่อน
TongJ พระราชาคำว่าซายังพูดไม่ชัดเลย
พลาซารอก่อน เงิน
เองได้ตัวยักษ์มา เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อ่านคลิปผมยัง
แล้ว
ตำรวจยายพระโลเชอ ขอบคุณนะโอ้ ว้าว หนูมัน มัน มันล่อเราอะ รอยเท้าฉัน อยู่ตรงนี้ จริงแกจับฉันไม่ได้ว้าวตั้ง โอ้ขอบคุณ คนยาก คนยาก
หมวก
เขาลืมอ่ะ
เองหรือไอ้หมวกบ้า
ถ้าต้องจะบอกว่าไอ้บ้า
เออ ตัวเนี้ย อะไรกัน ก็ต้องหา ตัวนี้อันนี้คือรางวัลนะครับ ใครอยากเป็นตัวนี้มากแข็งแรง อืม ที่สุนัขจิ้งจอกแล้วไปสุนัขจิ้งจอก มันเป็นลิงหรือเปล่าเนี่ย อ่าโดนจับ ลิงมันวิ่งเร็วอ่ะ เราเป็นลิงนะ อุ้ยอ่ะ
โอ้ย สวัสดีครับพบกับเกมโจรวันนี้ผมเป็นหมา
เอออะไรเป็นลิง
ผมเป็นลิงนะครับเอ้ย อ๋อ จะเป็นหมานะ ผมไปที่อื่นผมก็ต้องโดนจับ ตลอดเลยถ้าผมเป็นหญิงเนี่ยครับ ฉันไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ตูด
อะไรอะ ตำรวจ เขาจะบอกอะไรฮะเขาเล่นเป็น
พออยากซื้อตัว
ซื้อตัวหรือเปล่า
ที่มัน ประตูนี้เหรอ
มันจะเป็นตรงนี้